คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับวัดร้างไหม เรื่องเล่าที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ความลี้ลับ และสอนใจให้เราตระหนักถึงสิ่งที่เราควรถือปฏิบัติ วันหนึ่ง ผมได้ยินเรื่องราวของหนุ่มชาวบ้านคนหนึ่ง ชื่อว่ามั่น มั่นเป็นคนหนุ่มไฟแรง รักความท้าทาย วันหนึ่ง มันได้เดินทางเข้าไปในป่าลึก จนได้พบกับวัดร้างเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานปี ด้วยความอยากรู้อยากเห็น มันจึงเข้าไปสำรวจภายในวัด ภายในวัดร้างเต็มไปด้วยฝุ่นละอองและความเงียบสงัด มั่นเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสายตาของเขาไปสะดุดกับผอบทองคำใบหนึ่งที่วางอยู่บนแท่นบูชา ผอบทองคำนั้นดูเก่าแก่แต่ยังคงเปล่งประกายสีทองอาราม มันคิดในใจว่า นี่คงเป็นของมีค่า ใครๆก็คงอยากได้ ด้วยความโลภมันจึงตัดสินใจหยิบผอบทองคำนั้นกลับบ้าน โดยไม่ทันคิดถึงสิ่งใด เมื่อกลับถึงบ้าน มันนำผอบทองคำนั้นไปซ่อนไว้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน มันก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในบ้าน เสียงประหลาดดังขึ้นในยามค่ำคืน สัตว์เลี้ยงในบ้านล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ และที่สำคัญมันเริ่มฝันร้ายอยู่เสมอ ฝันเห็นวิญญาณร้ายตามหลอกหลอน จนในที่สุดมันทนไม่ไหว จึงได้ไปปรึกษาผู้เฒ่าในหมู่บ้าน ผู้เฒ่าฟังเรื่องราวของมั่นอย่างตั้งใจ ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า มันเอ๋ย เจ้าไปนำของที่ไม่ควรนำกลับมาจากวัดร้าง ของเหล่านั้นมีเจ้าของ เป็นของที่ควรจะอยู่ณที่ของมัน การนำกลับมาก็เท่ากับเป็นการรบกวน และนำพาความเดือดร้อนมาสู่ตนเอง ผู้เฒ่าแนะนำให้มั่นนำผอบทองคำกลับไปคืนที่วัด และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้าของเดิม มั่นเชื่อฟังคำแนะนำของผู้เฒ่านำผอบทองคำกลับไปคืนที่วัดร้าง และทำบุญอุทิศส่วนกุศล หลังจากนั้นมันก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุข ความผิดปกติในบ้านหายไป และมั่นก็กลับมานอนหลับได้อย่างสนิทใจ เรื่องราวของมั่นสอนให้เรารู้ว่า บางสิ่งบางอย่างนั้นไม่ได้มีไว้ให้เราครอบครอง ต่อให้สวยงามหรือมีค่าเพียงใด หากไม่ใช่ของเราก็อย่าได้ไขว่คว้า เพราะอาจนำพาความเดือดร้อนมาสู่ตนเองได้ จงจำไว้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การรู้จักพอ เรื่องราวของมั่นเป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ เรื่องที่เล่าขานกันมา หากคุณอยากฟังเรื่องราวสอนใจอื่น ๆ อีก ติดตามกันต่อไปนะครับ ผมยังมีเรื่องเล่าอีกมากมายที่จะมาแบ่งปันให้คุณฟัง